อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ตอนนี้ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับรายการรอบรั้วมหาวิทยาลัย ช่วง Club Sunday เป็นรายการที่รวบรวมเรื่องวัยรุ่น การค้นหาตนเอง การเรียน ปัญหา หรือข้อข้องใจในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งจัดโดยชมรมเยาวชนมุสลิมสู่อนาคต เราจะพบกันได้ในทุกคืนวันอาทิตย์ เวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ตลอดเดือนรอมฎอนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ช่วงนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับดิฉัน อานิซะห์ อันนนับ นิสิตชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะศึกษาศาสตร์ เอกจิตวิทยาการปรึกษา เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการแนะแนวการศึกษา อดีตอามิเราะห์ชมรมเยาวชนมุสลิมสู่อนาคตในปีที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันกำลังเป็นคุณครูฝึกสอนแนะแนวในโรงเรียนศรีอยุธยา ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะชื่อรุจยาอาหมัดอาดัมนะคะตอนนี้ศึกษาอยู่ที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สาขาจิตวิทยาการปรึกษาแนะแนวแล้วก็การศึกษาพิเศษค่ะชั้นปีที่5ตอนนี้ก็ฝึกสอนอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วค่ะ พี่รุจอาครับ ปัจจุบันเนี่ยคือเป็นคุณครูฝึกสอนอยู่
ใช่ค่ะ
ที่เราทราบกันแล้วคือได้ฝึกสอนเนี่ยได้เข้าไปฝึกสอนในระดับชั้นไหนบ้างคะ
ตอนนี้สอนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
แล้วแสดงว่าก็คือในระดับมัธยมศึกแสดงว่าคือสอนเนี่ยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ใช่ไหมคะแล้วได้มีโอกาสไปสอนในระดับชั้นโตในระดับม.ปลายบ้างไหม
อ๋อคือที่โรงเรียนเนี่ยค่ะตอนที่ไปฝึกสอนเนี่ยก็จะมีครูพี่เลี้ยงใช่ไหมคะซึ่งครูพี่เลี้ยงที่ดูแลเราในโรงเรียนที่เราไปฝึกสอนเนี่ยท่านสอน2วิชา2 ระดับชั้นคือชั้นม.2
ค่ะ อ่ะ
แล้วก็ม.6 เพราะฉะนั้นก็คือนอกจากรับผิดชอบสอนชั้นม.2 แล้วอะค่ะก็จะได้มีโอกาส ได้สอนแนะแนวชั้นม.6 ด้วยค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่รุจอาเนี่ยก็จะต้องมีการติดตามในเรื่องของการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่า เนื่องด้วยแนะแนวเนี่ยค่ะจะครอบคลุมขอบข่ายด้านการศึกษาอาชีพส่วนตัวสังคมด้วยซึ่งม.6
ค่ะ
เนี่ยเราจะให้ความสำคัญด้านการศึกษามากก็คือเน้นไปที่เรื่องของ
อ่า
admission เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องอัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับ admission เยอะๆค่ะ
เพราะว่าก็คือต้องมีนักเรียนเนี่ยเข้ามาสอบถามเลยว่า จะสอบตรงคณะนี้จะเรียนมหาลัยนี้ต้องทำยังไงบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่ะ ค่ะแล้วก็อย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะก็คือ Club Sunday ของเราค่ะเป็นรายการตอบปัญหาด้านการศึกษาตอบปัญหาด้านการเรียนเลยค่ะซึ่งสำหรับวันนี้เลยมีน้องๆส่งคำถามเข้ามาถามเราเนี่ยในรายการ Club Sunday เยอะมากๆเลยค่ะโดยเราก็ซึ่งแต่ละคำถามเนี่ยมีความน่าสนใจมากวันนี้เราก็เลยเลือกคำถามพิเศษพิเศษมานะคะน้องคนนึงเนี่ยค่ะมีปัญหาด้านการอ่านหนังสือสอบค่ะคือว่าอ่านไปแล้วเนี่ยคือเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอ่ะแล้วทีนี้คือเขาก็เลยอยากจะแบบว่าพี่รุจาเนี่ยมีวิธีแนะนำในการแก้ปัญหาให้เขาอย่างไรบ้างคะ
คือก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยที่ใช้สำหรับการสอบ admission ทุกวิชาเลยจะมีพื้นฐานมาจากเนื้อหาชั้นมัธยมศึกมัธยมตอนปลายตอนมปลายนั่นเองเพราะฉะนั้นการเข้าใจเนื้อหา
ค่ะ ค่ะ
พื้นฐานในห้องเรียนก่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะฉะนั้นก็คือคำแนะนำคือเราควรที่จะ ตั้งใจเรียนในห้องเรียนให้เข้าใจก่อนมันจะช่วยเวลาเรา
อ่า
ทำข้อสอบตอน admission นะคะก็จะง่ายขึ้นหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะถ้าสมมติว่าตั้งใจเรียนในห้องแล้วพอไปเจอข้อสอบจริงๆลองทำจริงๆก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอันนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือให้แนะนำว่าอาจจะใช้วิธีการ ถามคนที่มีความถนัดในวิชานั้นๆอาจจะเป็นอาจารย์ประจำวิชาเองหรือเพื่อนๆที่เขาสามารถอธิบายให้เราฟังได้อะค่ะก็คือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่เบื้องต้นคือการตั้งใจเรียนในห้องเรียนเพื่อให้พื้นฐานของเราเนี่ยแน่นเนี่ยถือว่ามีความสำคัญค่ะ
อืม ใช่แล้วก็คือว่าแนะนำเลยก็คือน้องๆทุกคนสำคัญที่สุดการตั้งใจเรียนในห้องเรียนนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะสามารถนำความรู้นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะแล้วช่วงเวลาในการอ่านหนังสืออะค่ะสำหรับพี่รุจาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่พี่รุจาจะอ่านหนังสือช่วงไหน
ค่ะช่วงที่พี่เตรียมตัวสอบนะคะ พี่จะใช้ช่วงกลางคืนค่ะในการอ่านหนังสือเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย เวลากลางคืนเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่สงบอะค่ะเราก็จะมีสมาธิมากขึ้นแต่ว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการอ่านหนังสือเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันให้เราสังเกตตัวเองแล้วกันค่ะว่าเราอ่านช่วงไหนแล้วเรามีสมาธิมากที่สุดก็ให้เลือกอ่านช่วงนั้นอันนี้คือขึ้นอยู่กับแต่ละตัวบุคคลค่ะ
อ่า อืมแล้วจำเป็นไหมคะที่เราจะต้องอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงคือแบบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นต้องอ่านวันละ8 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วอย่างพี่รุจาล่ะคะมีเวลาในการอ่านหนังสือของตัวเองเนี่ยกี่ชั่วโมง
ค่ะคือส่วนตัวพี่เนี่ยตอนที่พี่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะคือเราจะไม่ได้มีตาราง
ค่ะ
fix ตายตัวว่าวันนี้จะต้อง4-5 ชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะใช้เป็นเนื้อหา
ค่ะ
ทำตารางเป็นเนื้อหามากกว่าว่าภายในแต่ละวันเนี่ยเราควรจะอ่านแล้วครอบคลุมเนื้อหาแค่ไหนบ้างแล้วคืออ่านเท่าที่เราไหวอะค่ะถ้าสุดท้ายแล้วจริงๆคือไม่ไหวแล้วจริงๆก็ให้ไปพักแล้วค่อยมาอ่าน
อืม อืม
อีกทีอีกวันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ให้สังเกตตัวเองว่าเราไหวแค่ไหนดีกว่า
ค่ะ อ๋อก็คือว่าเราเนี่ยก็คือถ้าจะอ่านยังไงสำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการอ่านหนังสือก็คือให้เป็นเวลาที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเราเราอ่านแล้วรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี่ยเราอ่านเรามีความเข้าใจและมีสมาธินะคะและเวลากี่ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับตัวเราอีกเช่นกันว่าเราไหวแค่ไหนคืออย่าพยายามไปหักโหมแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ มีสมาธิใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะแล้วอีกมีอีกปัญหาหนึ่งเลยค่ะพี่รุจาคือคล้ายๆกันคือน้องเนี่ยมีนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง คือเขาบอกว่าเขาวางแผนอ่านหนังสืออะวางได้ทำเป็นตารางเลยค่ะแบบว่าวันจันทร์เราจะอ่าน ชีวะวันอังคารเราจะอ่านฟิสิกส์วันพุธเราจะอ่านเคมีแต่ปัญหาคือเราทำไม่ได้ตามตารางแล้วเราจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไร
ค่ะ เป็นปัญหายอดฮิตเนาะปัญหา
ใช่แม้แต่ตัวพิธีกรเองก็เป็นเหมือนกัน
อาจจะมีบ้างอ่ะก็คือว่าปัญหาผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย ตอนที่พี่เตรียมตัวก็เหมือนกันค่ะก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยอยากจะผลัดไปอ่านอีกวันหนึ่งบ้างแต่ว่าคำแนะนำก็คือพยายามย้อนกลับไปที่เป้าหมายของเราอะค่ะว่า สุดท้ายแล้วปลายทางการเข้ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ย เราอยากเข้าคณะอะไรและพยายามฝันให้เห็นภาพตัวเองเข้าคณะนั้นให้ได้ค่ะคือพยายาม มองเป้าหมายของเราให้ชัดไว้ก่อนนะคะคือพอเราเป้าหมายชัดแล้วเนี่ย
อืม
ปฏิบัติตามมาเนี่ยมันจะง่ายขึ้นแล้วพยายามคือถ้าเป็นไปได้อะเขียนเป้าหมายไว้เลยตัวใหญ่ๆแปะไว้เลยที่ ริมหัวนอนเลย
แบบว่าฉันอยากเป็นหมอ
ใช่ก็ต้องเขียนไว้ในที่ที่เราผ่านแล้วเราจะเห็นนะคะมันเหมือนเป็นการย้ำตัวเราเองอะค่ะว่าเราจะทำตามเป้าหมายเนี่ยให้สำเร็จนะเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติเป้าหมายเราชัดเนี่ย
อ่า อ่า
การเตรียมตัวหรือว่าการกระทำของเราเนี่ยก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายขึ้นแต่ว่า
อืม
อีกคำแนะนำหนึ่งอะค่ะอันนี้คือตามหลักจิตวิทยาค่ะนอกจาก การทำเป้าหมายให้ชัดเจนเห็นเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยการเสริมแรงตัวเองก็ถือว่าเป็น
อืม
อีกวิธีการหนึ่งที่พี่จะแนะนำนะคะก็คือว่า ในการอ่านหนังสือแต่ละครั้งอะค่ะเราอาจจะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองหน่อยนึงว่าถ้าเราอ่านจบบทนี้หรืออ่านได้แค่ไหนตั้งเป้าหมายระยะสั้นของการอ่านแต่ละอย่างอะค่ะแล้วใช้วิธีการเขาเรียกว่าให้รางวัลตัวเอง
ค่ะ อืม
ในการ ทำสำเร็จแต่ละเป้าหมายระยะสั้นนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ากระตือรือร้นที่อยากจะทำมากขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
ข้อสำคัญของการใช้วิธีการนี้ก็คือต้องให้รางวัลตัวเองเฉพาะเมื่อตัวเองถึงเป้าหมายเท่านั้น
อื
ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเสริมแรงตัวเองตามหลักจิตวิทยาอีกวิธีหนึ่งค่ะ
ม อ่า น้องๆก็น่าจะได้แนวทางเนอะเทคนิคการเสริมแรงนะคะการที่เรามีเป้าหมายนั้นจะช่วยทำให้เราถึงสิ่งที่เราตั้งใจได้ง่ายขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะยกตัวอย่างนะคะเช่นถ้าสมมติว่าอ่านคณิตศาสตร์จบหนึ่งเรื่องแล้ว
อ่ะ ค่ะ
จะ จะให้ตัวเองได้กินเค้กหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เป็นรางวัลที่เป็นรูปธรรมด้วยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ สำหรับน้องๆนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งนะคะต่อไปเลยค่ะมีคำถามเข้ามาค่ะอันนี้เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสายที่เขาเลือกเรียนนะคะคือว่าน้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาเลือกเรียนสายวิทย์
ค่ะ
แต่พอเวลาเรียนไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าคือหนูไม่ถนัดวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์เลย
ค่ะ
แล้วคือตรงเนี้ย แล้วหนูจะไปต่อในคณะที่หนูฝันได้ไหม
อืม ไปต่อในคณะที่หนูฝันได้ไหมคือ ก่อน
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือเขาเรียนไม่เริ่มรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
แล้วคือแต่คณะที่เราอยากเรียนเนี่ยคือมันต้องใช้สายวิทย์คณิตนะยื่นคะแนนเข้าไปอ่ะแล้วเราจะไปไหวไหมกับตรงนี้
เรียนไปไหวไหมใช่ไหมคะก่อนอื่นก็คือถามใจตัวเองก่อนว่าเราสู้ไหม
อ่า
ถ้าเราสู้อะค่ะยังไงก็ไหวอยู่แล้วพี่เชื่ออย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือต่อให้วิชาทางด้านวิทย์คณิตเนี่ยเราไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรถนัดไม่ถนัดเนี่ย มันมาเรียนรู้กันได้แต่ว่าใจที่อยากจะเรียนเนี่ยค่ะเป็นสิ่งสำคัญคือต่อให้เราไม่ถนัดเลยแต่เรามีความมุ่งมั่นเราใจเราอยากจะสู้เพื่อที่จะให้เข้าคณะที่เราต้องการได้ยังไงก็เรียนได้ค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็แต่ที่สำคัญเลยก็คือถ้าเราคิดว่าเราไม่ถนัดและแค่ความสามารถของเราอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอก็ให้
อืม
ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เยอะๆเลยเพื่อที่จะให้ อัลลอฮ์ช่วยเหลือเราละกันค่ะ
ถ้าให้แบบให้พี่อ่ะแชร์ประสบการณ์ได้ไหมแบบอย่างก่อนเนี่ยจะมาเลือกครุศาสตร์ตอนเรียนในมปลายของเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะตอนเรียนมปลายตอนเรียนมปลายใช่ไหมคะคือพี่ก็เป็นเหมือนน้องที่ถามคำถามมาเลยคือพี่ไม่ได้พี่จบพี่เรียนสายวิทย์คณิตมาแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดวิทย์คณิตเลยใช่
อ่า ใช่ไหมแล้วเราจะสอบติดได้ไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเหมือนถ้าความคิดของหลายๆคนคือถ้าสมมติเราจบสายวิทย์คณิตมาระดับมหาวิทยาลัยก็คงจะต้องไปสายวิทย์คณิตนะตามตรงตามสายมันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า
ค่ะ อ่า
เอ๊ะแล้วเราจะไปทางไหนดีในเมื่อวิทย์คณิตเราก็ไม่ได้ชอบนะเราเรียนมาเรารู้เลยว่าเราไปทางนี้เนี่ยเราไม่ไหวแน่ๆช่วงนั้นก็เลยพยายามเบนไปหาทางอื่นที่เรารู้สึกว่าเราถนัดกว่าแต่ช่วงนั้นจำได้เลยว่าจะเป็นช่วงที่เราขอดุอาต่อเราเยอะมากคือขอว่าให้เจอในสิ่งที่เราชอบแล้วเราเรียนแล้วเราจะมีความสุขนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆคืออยากจะบอกเลยว่าที่เข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ยส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าความสามารถของเราเลยเป็นเพราะการช่วยเหลือของอัลลอฮ์เพราะดุอาที่เราขอต่ออัลลอฮ์จริงๆค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ก็คือสำคัญเลยก็คือว่าการที่แบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเลือกแล้วมันอาจจะแบบว่าไม่ใช่ ที่เราแบบถนัดหรือเปล่ารู้สึกว่าเรียนไปแล้วมันไม่ใช่สำคัญที่สุดก็คือดูอาเลยแล้วแต่ว่ากันนะคะ
ค่ะ ใช่
ค่ะแล้วก็มีอีกคำถามเลยค่ะพี่อ้าน้องถามกันเข้ามาวันนี้หลายคำถามมากเลยน้องบอกว่า น้องรู้สึกเครียดมากอันนี้เป็นผลต่อเนื่องจากคำถามเมื่อกี้หรือเปล่าน้องเริ่มรู้สึกว่าน้องเนี่ยคือเครียดมากคือแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะคือเหมือนว่าเครียดแบบเวลามีปัญหาถ้ามีปัญหาอื่นเข้ามาด้วยเนี่ยยิ่งเราเรียนแบบว่าวิชาทางสายวิทย์คณิตไม่ถนัดแล้วแล้วมีปัญหาอื่นเข้ามาแล้วจะมันจะไปกระทบกับการเรียนของการอ่านหนังสือของเราไหม
อื ก่อนอื่นคือหลักในการแก้ปัญหาค่ะเจอปัญหาไหนให้แก้ปัญหานั้นก่อน อันนี้ปัญหาที่น้องเจอคือปัญหาความเครียดเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเรื่องของการอ่านหนังสือสอบการเตรียมตัวสอบหรือเรื่องอื่นๆนะคะควรแก้หยุดที่ความเครียดก่อนทำยังไงให้ตัวเองหายเครียดไปพักผ่อนหรือทำตัวเองให้สบายใจขึ้นก่อนแล้วค่อยกลับมาทบทวนเรื่องอ่านหนังสือก่อนแบบคือให้เขาเรียกว่าอะไรให้คลายเครียดตัวเองให้ได้ก่อนนะคะหาวิธีว่าเวลาเราเครียดเนี่ยวิธีการไหนที่ช่วยทำให้เราหายเครียดได้ก็
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
พยายามใช้วิธีนั้น
อืมใช่แล้วก็คือหลักเลยง่ายๆเลยคือมีปัญหาไหนแก้ปัญหานั้นก่อน
ค่ะ ก็ให้แก้ปัญหานั้นก่อนทีละปัญหาใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วอย่างนี้แล้วมีคำถามมาอีกน้องบอกว่าแล้วคือเขาเนี่ยมีเวลาน้อยมากเลยในการที่จะแบบว่าอ่านหนังสืออะค่ะคือมีเวลาน้อยในการอ่านหนังสือมากแล้วเขาจะอ่านอย่างไรให้ตอบโจทย์มากที่สุดที่มันจะทันนะคะ
ค่ะ อืม
ทันกับช่วงเวลาในการสอบที่ใกล้เข้ามาอย่างนี้
อืม อันที่จริงก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเนาะ
ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าการสอบ admission เนี่ยเนื้อหาที่ใช้เขาจะใช้ตั้งแต่เนื้อหาม
ค่ะ
.4 ม .5 ม .6 เลยคือเนื้อหาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเรามาเตรียมตัวในช่วงท้ายๆเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ทันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วจริงๆมาเตรียมตัวช่วงท้ายแล้วไม่ทันแล้วจริงๆวิธีการที่พี่จะแนะนำก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ
อืม ใช่ อืม
เราต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนว่าคณะที่เราต้องการจะเข้าอ่ะคือคณะอะไร
อืม
สมมุติเหมือนตัวพี่เองพี่เข้าคณะครุศาสตร์ซึ่งคณะครุศาสตร์เนี่ยไม่ได้ใช้ทางด้านวิทย์หรือคณิตเลยแต่ว่าจะใช้ภาษาอังกฤษสังคมภาษาไทยอะไรพวกเนี้ยจะเยอะกว่าพี่ก็จะไป
ค่ะ
ให้น้ำหนักการอ่านกับวิชาที่ใช้ ในการสอบเข้าเยอะกว่าและวิชาที่อาจจะให้น้ำหนักน้อยกว่าเราก็อาจจะ ให้ความสำคัญน้อยลงเพราะว่าให้เวลากับวิชานั้นน้อยลงเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเวลากระชั้นแล้วแล้วเรามีเวลาไม่เรามีเวลาในการเตรียมตัวไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นคือให้ไปโฟกัสที่วิชาที่ใช้คะแนนเยอะๆไว้ก่อนสำหรับ
อ่า
ในการเข้าแต่ละคณะที่เราสนใจอะค่ะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือให้เราทบทวนนะคะหาในเน็ตก็ได้ในเน็ตเนี่ยก็จะมีข้อมูลว่า
อืม
แต่ละวิชาที่ใช้อะค่ะเขาจะมีจุดเน้นที่เนื้อหาอะไรบ้างคือเนื้อหาวิชาไหนหมวดไหนที่ออกเยอะก็ให้ไปโฟกัสที่หมวดนั้น
ค่ะ อื
ค่ะก็คือโฟกัสตามจุดที่สำคัญสำคัญไว้ก่อนเพราะเราไม่ได้มีเวลาเยอะที่จะโฟกัสเนื้อหาทั้งหมดของแต่ละวิชาแล้วค่ะ
ม อ่า แล้วคือเวลาเราน้อยด้วยแล้วแล้วถ้ายิ่งอ่านแล้วเรายิ่งรู้สึกท้ออะค่ะเพราะด้วยกับเวลาที่มันน้อยแล้วเราจะทำยังไงกับตรงนี้
ถ้าด้วยรู้สึกท้อใช่ไหมคะก็กลับไปดูเป้าหมายใหม่อย่างที่บอกแหละท้อแล้วก็กลับไปที่เป้าหมายใหม่อะค่ะเพราะอย่างที่บอกน้องๆม.6
อ่า
มปลายที่เตรียมตัว admission เนี่ยเราไม่ได้ admission หลายครั้งเราไม่ได้เตรียมเราไม่ได้อ่านหนังสือหลายปีอะค่ะเราอ่านแค่ช่วงนี้เองช่วงนี้ที่เรากำลังจะเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะพยายามคิดเอาไว้ว่า
ค่ะ อืม
เวลาอีกแค่ไม่นานเองเราอ่านเนี่ยแค่นี้ 5-6 เดือนเองหลังจากนี้ก็จะเป็นเป้าหมายที่เราฝันและก็จะเป็นความสำเร็จที่เราตั้งใจแล้วแหละเพราะฉะนั้นก็คือพยายามให้กำลังใจตัวเองอะค่ะนึกถึงเป้าหมายเอาไว้เยอะๆค่ะ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ อืมแล้วคำถามสุดท้ายเลยค่ะที่น้องส่งกันเข้ามาก็คือเขาบอกว่า แล้วการตัดสินใจเลือกคณะในมหาลัยล่ะคะจะเลือกยังไงเราจะมีวิธีการเลือกยังไงบ้างเพื่อที่ว่า เราจะได้วางแผนในการอ่านหนังสือได้ถูกต้อง
อ๋อ ค่ะ
อ่า
การเลือกคณะนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการรู้จักตนเองเนาะการค้นหาตัวเองให้เจอว่า
อืม
เราชอบแบบไหนเพราะว่า
อ่า
คือพี่อย่างพี่ขอเกริ่นนิดนึงว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยจะต่างกับการเรียนตอนมัธยมปลายตรงที่ว่า
ค่ะ
มัธยมปลายเนี่ยเราเรียนหลายวิชาก็จริงแต่เราไม่ได้แตะ วิชาแต่ละวิชาลึกอะค่ะแต่ว่าในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยสมมติเราจะไปทางด้านเคมี
ค่ะ อ่า
เราก็จะเรียนเคมีเยอะมากเลย ตรงไปแค่เรื่องของเคมีเจาะไปเรื่องเคมีเลยเพราะฉะนั้นคือถ้าเราได้เรียนในสิ่งที่เราสนใจและเราถนัดจริงๆเนี่ยมันก็จะดีกับเรามากกว่าเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างลึกแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือ
ค่ะ
เราควรที่จะ ค้นหาตัวเองโดยเริ่มจากการดูก่อนว่าวิชาที่เราเรียนในมัธยมปลายเนี่ยค่ะวิชาไหนที่เราชอบมากที่สุด
อืม
อ่า
อ๋อ
เริ่มจากทบทวนตัวเองง่ายๆแค่นี้ก่อนก็ได้พอเราเจอวิชาที่เราชอบแล้วอ่ะ อีกอันนึงก็คือรู้ว่าบุคลิกของเราเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ถ้าเรามีบุคลิกช่างพูดช่างคุยโอเคอาจจะได้คณะทางด้านเกี่ยวกับ ครุศาสตร์หรือคณะที่เป็นภาษาที่ต้องมีการสื่อสารเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า ยิ่งถ้าเป็นคนที่ถนัดในด้านการอธิบายถ้ารู้สึกว่าเราเป็นคนอธิบายคนเก่งด้วย
ใช
ก็ยิ่งจะเหมาะเลยแบบเรียนครูแบบพี่รู้จะอ้าไหม
่ เรียนครุศาสตร์ใช่ค่ะหรือว่าบางคนเรียนวิทยาศาสตร์แล้วได้ทำแลบแล้วรู้สึกว่าชอบการทำแลบอยู่ในห้องแลบแล้วรู้สึกว่ามีความสุขชอบการทดลองทางวิทยาศาสตร์อ่ะก็อาจจะเช็คตัวเองได้ระดับหนึ่งว่า
อ่า อ่า
ต่อไปอยากจะเข้าคณะทางด้านวิทยาศาสตร์นะประมาณนี้ค่ะแล้วก็
อืม
หาข้อมูลเพิ่มเติมสมมุติเรารู้แล้วว่าเราอยากชอบคณะทางด้านวิทยาศาสตร์เราก็หาข้อมูลว่าในคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเป็นการเช็คตัวเองก่อนนะคะว่าก่อนที่เราจะไปเจอของจริงเนี่ยถ้าเราดูจากการเรียนประมาณนี้เนี่ยเราไหวไหมเราชอบไหมอย่างเงี้ยค่ะพอเรารู้แล้วเราก็โฟกัสไปต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
step ต่อไปตรงที่ว่า แล้วคณะที่เราอยากเข้าอะค่ะอย่างที่บอกคือเขาใช้คะแนนอะไรในการเข้าบ้างใช้
อ่า
GAT ไหมใช้ PAT อะไรบ้าง ใช้วิชาอะไรในการสอบบ้างแล้วเราก็เตรียมตัวตามนั้นค่ะมันก็จะช่วย
อืม
save เวลาแล้วก็ ช่วยให้เราโฟกัสได้ตรงจุดมากขึ้นในการอ่านหนังสือแล้วก็การเตรียมตัวค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างตอนพี่รู้จักเนี่ยตอนอยู่มปลายเลยคือกว่าจะค้นหาตัวเองเจอเนี่ยนานไหม
ค้นหาตัวเองเจอนานไหมอันที่จริงก็
อืม
ช่วงม.6 แล้วอะค่ะช่วงที่ต้องตัดสินใจแล้วจริงๆว่าคณะไหนที่เราจะ
ค่ะ
เลือกสอบเข้าไปอะค่ะตอนนั้นก็คือเหมือนทบทวนตัวเองแล้วรู้เลยว่าตัวเองไม่ได้ชอบวิทย์คณิตเลยทั้งๆที่เรียนวิทย์คณิตมาเราก็รู้แล้วว่า
ค่ะ อืม
ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะไม่ไปทางด้านวิทย์คณิตทางด้านสายวิทย์เพราะว่าเราไม่ถนัดเราไม่ชอบ
ค่ะ
พอไม่ชอบแล้วเนี่ยเราก็มาถามตัวเองอีกว่าแล้ววิชาไหนที่เราชอบล่ะ
อ่า
เผอิญวิชาที่เราทำได้ดีอะค่ะอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่เป็นวิชาที่เราทำได้ดีเนี่ยเป็นวิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม
ค่ะภาษาอังกฤษแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่เพื่อนๆจะชอบให้อธิบายให้ฟังอะค่ะเวลาสอบจะให้เพื่อนจะชอบให้ติวให้ฟังแล้วก็เลยแล้วเวลาเราได้ติวได้อธิบายให้คนอื่นฟังเนี่ยค่ะเรารู้สึกว่าเราชอบเรามีความสุขและเพื่อนก็จะ
อ่า
feedback คือให้ชมเราอะค่ะว่าเอ้ยอธิบายเข้าใจอธิบายรู้เรื่องเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะไปทางด้านครูภาษาอังกฤษดีเพราะฉะนั้นคือตอนเลือกเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะก็เลยเลือก
อ่า
ครุศาสตร์หมดเลยเอกการสอนภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ
อื มใช่แล้วก็คือส่วนหนึ่งการค้นหาตัวเองก็อาจจะมาจากแวดล้อมที่เราอยู่นะคะอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ให้กับเราได้เหมือนกันว่าเราน่าจะเหมาะกับคณะไหนเหมาะที่จะเรียนอะไรนะคะแล้วอย่างนี้สุดท้ายนี้เลยค่ะอยากให้พี่รุจอานะคะได้ฝากเป็นคติประจำใจแล้วกันที่พี่รุจอาเนี่ยคือเหมือนใช้คตินี้ช่วงมปลายในการที่แบบย้ำตนเองว่า
ใช่ ค่ะ
ฉันมีความฝันนะแบบว่าฉันมีความฝันที่จะเป็นคุณครูแล้วฉันก็จะต้องไปให้ถึงฝันด้วยกับภายใต้การตะวักกันต่อเหรอนะคะ
ค่ะ คติ ส่วนหนึ่งที่ใช้ตอนที่เตรียมตัวนะคะก็คือว่า ที่จริงมันมีหลายคติเนาะช่วงนั้นเราก็จะต้องการกำลังใจเยอะหน่อยแต่ว่ามีอันนึงที่อยากจะมาแชร์กับน้องๆนะคะก็คือว่า
ใช่ อืม
ให้คิดว่าเราทำได้ไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ
คือหลายๆอย่างเวลาเราคุยกับเพื่อนนะคะเพื่อนก็จะบอกว่าอยากเข้าที่นู่นอยากเข้าที่นี่
อ่า
แต่ทุกคนจะมีคำว่าแต่ตามท้ายมาถ้าเป็นมหาวิทยาลัยดีๆเนี่ยหลายๆคนจะไม่กล้าฝันถึง่ไปจะบอกว่า
ใช
ฉันอยากเข้าที่นี่มากเลยแต่เข้าไม่ได้หรอกมันคะแนนสูงไปมันยากไปหลายๆคนน้องๆหลายๆคนก็อาจจะมีความคิดแบบนี้ก่อนอื่นเลยพี่อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ให้ตั้งคติไว้เลยว่าเราทำได้อะค่ะคือต่อให้มหาวิทยาลัยนั้นคณะนั้นมัน
อืม
จะคะแนนเยอะแค่ไหนจะการแข่งขันสูงแค่ไหนให้คิดไว้ก่อนว่าเราทำได้
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ตั้งแต่ต้นนะคะมันหมายถึงว่าเราตัดโอกาสตัวเองเราตัดโอกาสตัวเองตั้งแต่เรายังไม่ได้เริ่มยื่นคะแนนเข้าไปเลยมันเหมือนเป็นการดูถูกตัวเองด้วยในนัยยะหนึ่งอะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ
อืม อืม
ให้คิดไว้เลยว่า คณะที่ฉันอยากเข้าเนี่ยต่อให้มหาลัยสูงแค่ไหนยังไงฉันก็ทำได้ถ้าฉันพยายามมากพอ
คือเหมือนบางทีเราจะมีความรู้สึกว่าเราท้อคือเหมือน
อืม อืม
เราอาจจะไปดูเป็นคะแนนย้อนหลัง
ใช
เราดูคะแนน่ย้อนหลังของหลายๆปีแล้วแบบสูงจัง18,000 19,000 20,000แล้วเราจะถึงไหมเวลาเรามานั่งย้อนดูคะแนนสอบแกดแพดบ้างโอเน็ตบ้างของตัวเองอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือสนามสอบมันยังไม่ได้เริ่มเลยเรายังไม่ได้เริ่มเข้าสู่สนามสอบเลยแต่เราจะแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มได้ยังไงเพราะฉะนั้นก็คือ
อ่า ค่ะ
ให้กำลังใจตัวเองว่ายังไงเราก็ทำได้เนาะและอีกอันหนึงก็คือเป็นคำแนะนำจากตอนนั้นครูที่ปรึกษาคนหนึ่งเขาให้คำแนะนำมาซึ่งเป็นคำแนะนำที่พี่ฟังแล้วพี่ยังจำจนถึงทุกวันนี้ค่ะเหมือนเราเนี่ยน้องๆหลายๆคนอาจจะเรียนในโรงเรียนศาสนาควบคู่สามัญอะไรเงี้ยเราก็จะเรียนทางด้านสามัญเนี่ยน้อยกว่าเข้มข้นกว่าโรงเรียนที่เขาเรียนสามัญเต็มๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราแข่งขันกับคนอื่นไม่ได้หรอกแต่ว่าคุณครูคนนี้ค่ะเขาบอกพี่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราคิดว่าเราทำไม่ได้ใช่ไหมคนอื่นเราคิดว่าวิชาการเขาเนี่ยเข้มแข็งกว่าเราแต่อย่าลืมนะว่าเขามีแค่วิชาการที่เข้มแข็งแต่เรามีทั้งวิชาการแล้วเรามีอัลลอฮ์ด้วยเรามีดูอาของอัลลอฮ์เป็นอีกหนึ่งอาวุธของเราอะค่ะ
อืม อ๋อ อ่า เราเป็นต่อนะ
ใช่ที่จริงคือเราเป็นต่อกว่าเขานะประมาณเนี้ยค่ะอืม
อืมค่ะก็คือสำคัญเลยก็คือว่า เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ใจของเราอะค่ะก็คือให้เนียดสำคัญที่เนียดของเราด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะว่าคือต้องเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์
ใช่ค่ะใช่
ส่วนหนึ่งแล้วก็คือถ้าเป็นแบบว่าสุดท้ายเนี้ยเลยก็คือที่อยากจะแบบบอกกับน้องๆทุกคนเลยนะคะที่แบบว่ากำลังอยู่ในช่วงของ
การเตรียมตัว
รั้วเต็มตัวในการเข้าสู่รั้วมหาลัยก็คือเหมือนกับว่ามันอาจจะยากที่เริ่มแต่ว่ามันง่ายที่ดูอาแล้วมันก็สำเร็จด้วยกับการตะวักกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือเวลา สำหรับวันนี้นะคะก็คือเวลาของรายการรอบรั้วมหาวิทยาลัยนะคะในช่วง Club Sunday นะคะได้หมดเวลาลงแล้วค่ะอินชาอัลลอฮ์นะคะหากพระองค์ทรงประสงค์ในสัปดาห์หน้าเราจะได้กลับมาพบและมาพูดคุยปัญหาหรือว่าข้อข้องใจในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยกันอีกสุดท้ายนี้นะคะดิฉัน
เราช่วยไปตาม
อานิซาอันนับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้พี่รุนจาอามัดอาดัมนะคะต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกา
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกา